สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ของผมอีกรอบครับวันนี้วันจันทร์ที่ 16 มิถุนายนนะครับก็เป็นวันที่คลิปล่าสุดเพิ่งออนพอดีนะครับคลิปล่าสุดก็ถ่ายเมื่อวานนี้นะครับผม วันนี้อยู่กับ Lambretta บ้างครับผม เดี๋ยวจะเบื่อ 425 ซะก่อนนะครับผม โอเควันนี้ผมจะไปที่ แถวแถวเพชรเกษมครับผมมีนัดตรวจตากับคุณหมอครับที่โรงพยาบาลตากรุงเทพครับตรงเพชรเกษมครับ โอเคไปกันเดี๋ยวเจอกันระหว่างทางครับน้ำมันก็เหลือนิดเดียวเดี๋ยวไปแวะเติมตรงเส้น346ครับผม วันนี้จะวิ่งเส้น เนี่ยเดี๋ยวไป346แล้วเข้า345นะครับแล้วก็ไปเข้าราชพฤกษ์วิ่งยาวไป จนถึงวงเวียนพระราม5ครับแล้วผมก็จะเข้าไปวิ่งเส้นกาญจนานะครับผม แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงเดอะมอลล์บางแคเข้าเพชรเกษมครับผม ก็ไปแบบไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแต่คุณหมอนัด 11 โมง <laughs> ไอ้ ในวิผมมันบอกว่าผมจะถึงประมาณ 11 โมง 5 นาทีครับผมก็โอเคครับผม มันคำนวณรถติดด้วยแหละแต่ว่าเดี๋ยวเวลามันคงลดเพราะว่าในช่วงที่รถติดผมไม่ติดนะ <laughs> อยู่บนถนน345เรียบร้อยครับ รถเยอะดีเชียว ตอนนี้เวลาในวิลดลงมาเหลือว่าผมไปถึง 11 โมงแล้วครับผม <laughs> ทำเวลามาได้ 5 นาทีแล้ว นี่ไปจอดเติมน้ำมันมาเรียบร้อยแล้วครับผม <coughs> เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วบิ๊กน้ำมันกระพริบนี่ไม่เอาแล้ว เลิกเลิกเลิก <laughs> G350 นี่ขี่มันเป็น feel แบบ feel good อีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับ G350 เนาะ ชอบครับชอบ แต่ว่า อีกแล้วเห็นไหม ผมแม่งมีแต่ว่าตลอดแต่ว่าผมอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจอีกรอบนึงครับผม อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับแค่พูดให้ฟังเกริ่นๆเฉยๆครับว่าอาจจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอีกรอบครับผม แต่ไม่ใช่ซื้อรถใหม่นะครับผม ก็เป็นคันC400 GT นี่แหละครับ มันผิดแผนนิดหน่อยครับผม ผมเลยอาจจะต้อง ตัดสินใจอะไรสักอย่างอีกรอบครับ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม แต่ผมว่าผมก็ ตัดสินใจถูกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผม ไม่ไปเอา 368K นะครับผม <laughs> มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับว่ามันก็จะคล้ายกับC400 GT ที่ผมมีอยู่ นะครับซึ่งตอนนั้นที่ผมบอกว่าผม ขายใช่ไหมครับ แต่ว่ามันผิดแผนครับ มันยังอยู่เลยครับผม ซึ่ง ผมก็เอาไงดีวะ นะครับ กำลังชั่งใจครับผม ทุกคนรู้ไหมว่าผมอ่ะ เกือบจะข้ามเส้นแล้วนะครับคือหมายถึงผมขี่มอเตอร์ไซค์แล้วผมสนุกใช่ไหมครับ ผมสังเกตตัวเองอ่ะช่วงหลังมาเนี่ยครับผมเริ่มจะข้ามเส้นไปประมาทแล้วครับผม <laughs> คือผมว่าอีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดนึง คือไม่รู้ดิด้วยความที่เราก็ขี่เราก็มั่นใจเราก็เพลินเราก็แบบ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็แบบผมก็สังเกตตัวเองว่าเอ๊ะเฮ้ย มันเกือบจะข้ามไปแล้วนะตอนนี้เรากำลังเริ่มจะประมาทแล้วนะ <laughs> ก็ต้องเตือนตัวเองไว้ครับสังเกตตัวเองอยู่ครับแล้วก็เตือนตัวเองไว้ว่าอย่านะครับผม ก็สนุกแบบสนุกพอประมาณครับสนุกเอาปลอดภัยครับผม <laughs> มั่นใจเกินก็แบบบางทีมันไม่เหลือที่ให้แก้ไขนะครับ แต่มั่นใจอะถูกแล้วครับมันต้องมั่นใจครับแต่ก็อย่ามั่นใจเกินไปครับผม มันจะไม่เหลือที่ไว้ให้แก้ให้เราแก้ไขในสิ่งที่บางทีมันอาจจะเกิด ฉุกเฉินขึ้นมาครับผม นี่ในวิบอกถึง 10:56 น.นี่ ล่นเวลามาได้9 นาทีแล้วครับผม <laughs> ผมว่าก็น่าจะไปถึงก่อนเวลาพอสมควรครับก็ดีแล้วครับผม ทุกคนดูคลิป 425 กันไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์ให้ผมฟังทีนะครับว่าชอบไหมอะไรยังไงนะครับผม มันก็เหมือนกับ ผมก็เชิญชวนทุกคนแบบติดตามการเดินทางของ 425 ไปกับผมนะครับว่า มันจะมีอะไรต่อไปมันจะทำอะไรบ้างยังไงต่อไปนะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่สนุกดี นะครับ ก็ดูได้เพลินๆแหละดูได้คลายเหงาคลายเครียดนะครับผม กำลังจะถึงเส้นเพชรเกษมแล้วครับผม เดอะมอลล์บางแคอยู่ซ้ายมือแล้ว สมัยก่อนนะตอนถ้าจะไปเที่ยวแถวปราณแถวอะไรพวกนี้นะครับผมก็ ขี่มอเตอร์ไซค์มาทางนี้แหละนะครับแต่ตรงไปอีกนะครับตรงไปนู่นเลยนะครับไปจนถึงทางออกพระราม2นะครับ แล้วก็ วิ่งพระราม2ยาวๆไปเจอวังมะนาวเลยนะครับหรือไม่ก็ไป เข้าเส้นคลองโคนนะครับเคยวิ่งมีรุ่นพี่คนหนึ่งครับเคยพาขี่เข้าไปในคลองโคนหนหนึ่งโอ้ ช่วงนั้นผมเพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ใหม่ๆนะครับก็แบบAmazing มากครับกับวิวทิวทัศน์แถวนั้นนะครับ คิดไปคิดมาก็อยากกลับไปทางคลองโคลนอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม นี่เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับอีก400เมตรครับผม ถึง โรงพยาบาล ตาที่ผมจะมาตรวจตานี่เป็นโรงพยาบาลที่ผมทำเลสิกนะครับที่นี่นะครับ ใครดูคลิปผมสนใจทำเลสิกก็ลองมาปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลนี้นะครับ ผมแนะนำครับเก่งมากครับคุณหมอเก่งมาก ถึงแล้วครับผมดีนะฉันกำลังจะมุดเพลินแล้วไม่งั้นจะต้องไปกลับรถมาอีกรอบ นี่นะครับโรงพยาบาลตากรุงเทพ นัดหมอไว้ครับ นัดหมอไว้
เลี้ยวนี่เลยลง
ลงไปที่จอดรถเนาะโอเคครับ
ครับผมที่จอดมอเตอร์ไซค์นะ
ครับผม <laughs> ที่จอดรถอยู่ข้างล่างครับทุกทีมาก็ขับรถมาครับซึ่งผมเบื่อมากเลยกับการขับรถมาที่นี่นะครับผมเพราะรถมันติดติดนะครับ มันมีที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างล่างนี่แหละนะครับ โอเคนึกออกแล้ว เดี๋ยวจอดแปะตรงนี้ อึ๊บ โอเค โอเคจอดนี่แหละครับผม นี่ <coughs> ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหม เสียงพัดลมหม้อน้ำดังครับนี่ร้อนร้อนฉึ่งเลยนะครับผมเคยบอกแล้วใช่ไหมตอนแรกๆว่าอย่าเอาโทรศัพท์ไว้ในกล่องนี้นะครับแล้วก็ใต้เบาะอย่าเด็ดขาดครับเพราะแม่งโคตรร้อนเลยครับ นี่เป็นจุดสังเกต จะเรียกเป็นข้อเสียก็ได้ แต่ก็เป็นจุดสังเกตก็ได้นะครับว่าในเก๊ะอันนั้นแล้วก็ใต้เบาะของ Lambretta G350 ร้อนจัดครับร้อนมาก โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันขากลับครับ โอเคครับผม ไปเสร็จแล้วครับกลับบ้านได้ ตอนนี้ก็ เที่ยง7 นาทีครับผม กำลังคิดอยู่ว่าจะแวะกินข้าวตรงไหนดีคือ แต่ก่อนมาถ่ายซีรีส์นะครับก็โอ้โหเหี้ยออกมาก็ติดเลย <laughs> มาถ่ายซีรีส์นะครับตรง แถวแถววงเวียนพระราม 5ครับผมแล้วก็ ผมก็แวะกินข้าวในซอยโมโตกรุ๊ปนี่แหละครับ ก็เอ๊ะเลยคิดว่าเอ๊ะเอาไงดีวะ นะครับก็เดี๋ยวไปลองดูแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็เอ๊ะหรือว่ากลับบ้านไปเลยดี นะครับผมไปกินแถวบ้านครับ อาจจะไปกินแถวบ้านนะครับผมคิดว่านะครับไปกิน ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ดีกว่า <laughs> สรุป ก็เล่าให้ฟังเป็นคุยกันไปนะครับตาผมก็ ทุกอย่าง อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดแล้วนะครับผมก็ผ่านไป3เดือนหลังจากทำเลสิกนะครับผม หมอโอเคแล้วนะครับนี่ก็ไม่ได้แบบ มีอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วครับผม เรื่องแผลเรื่องฝ้าของตา ไม่มีแล้วนะครับผมโอ้ผมก็ปลื้มเลยครับทีนี้ สบายตัวแล้วครับผมนัดอีกทีก็อีก3เดือนนู่นเลยครับ เฟี้ยวเฟี้ยวเลยครับผม โอเคอุ้ยไม่ได้มุดกับคันนี้นาน แต่ก็ยังมุดง่ายเหมือนเดิมครับผม เฮ้เดี๋ยวเรา จะไปเข้าถนนราชพฤกษ์ดีกว่านะครับ โหไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้รถจะติดขนาดนี้นะเนี่ย แต่ก็เพชรเกษมอะเนาะ <laughs> งงเลย ทำไมถึงติดได้ เอาไงดีวะ อ๋อมันมีอะไรเกิดขึ้นเหรอตรงนั้นเห็นมีหวอหวอครับผม แล้วก็รถเบี่ยงออกหมดเลยครับ โอ้ยทำไมฉันต้องมาอยู่ เลนแบบนี้ด้วยหนอ <laughs> เลนที่พาติดไปหมดนะครับผม มันกึกไปคนหนึ่งมันก็กึกไปหมดเลยครับ ครับ อ๋อรถชนครับผม โอ้ชนกันเยอะเลยไป หมดแล้วไม่มีรถติดแล้วเราก็ไปกันครับ <laughs> ผมลืมตัวผมจะเหยียดขาออกไป <laughs> เหยียดไม่ได้แม่งติด <laughs> ไป โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเข้าถนนราชพฤกษ์ครับผม อันนี้ถือว่าออกมานอกถิ่นนะครับ <laughs> ทุกทีจะอยู่แถวแบบ ไม่ได้ค่อยมาวิ่งเพชรเกษมอ่ะ แต่ถ้าถามว่าขี่ไหมก็ขี่ไปเรื่อยเปื่อยแหละแต่ว่าแบบ เพชรเกษมไม่ค่อยได้วิ่งครับนานๆจะได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเพชรเกษมทีนะครับ มีช่วงหนึ่งที่ถ่าย ของช่อง3บ่อยๆ ก็ได้มาวิ่งนะครับ เอ๊ะหรือเข้าสายหนึ่งดีวะ แม่ไปเข้าราชพฤกษ์เลยดีกว่าวิ่งตรงยาวๆราชพฤกษ์ไปเลยครับ ทุกคนว่าผมจะเปียกอีกไหมวันนี้ นี่มืดตึ๊บเลยนะครับผม <laughs> จวนถึงราชพฤกษ์แล้วครับอีก กิโลหนึ่งมั้ง900 เมตรครับผม มีจอแบบนี้ก็สะดวกดีนะผมว่านะผมชอบนะครับที่ไม่ต้องเอามือถือออกมาติดนะครับ มันก็ save มือถือเรานะคัน425ผมก็ ยังหา solution อยู่นะครับว่าผมจะทำยังไงได้บ้างที่ไม่ต้องเอามือถือมาติดนะครับผม ยังคิดไม่ออกครับคือคิดออกแหละนะครับมันต้องมีบาร์จับอย่างนี้นะครับซึ่งแบบ เสียดายครับมันผมอยากให้หน้ามันโล่งๆสวยๆแต่ตอนนี้มันก็ <laughs> หน้ามันก็ไม่ได้โล่งมีโทรศัพท์อันเบิ่มอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอคิดก่อนครับว่าจะเอาไงดีครับ โอเคเข้ามา ถนนราชพฤกษ์แล้วครับเราวิ่งราชพฤกษ์กันไปยาวๆจนไปชนนู่นนะครับถนน345ครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์ที่มันแบบสบายสบายตัวจริงๆชอบอ่ะโคตรชอบเลยครับ <laughs> เฮ้ยทางบ้านผมไม่มืดเว้ยทางบ้านผมสว่าง ไม่น่าเปียกครับ <laughs> น่าจะโอเคไม่น่าเปียกครับผม อ๋อทุกคนครับผมเกริ่นไว้ให้ฟังว่า ในอาทิตย์นี้มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับผม <laughs> หลายคนอาจจะอกหักครับ เดี๋ยวถึงเวลานั้นก็เดี๋ยวจะ รู้เองครับผม ที่ตอนแรกว่าจะแวะกินข้าวตรงวงเวียนพระราม 5ไม่ได้แวะแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ดีกว่านะครับผมไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นานแล้วแถวบ้านครับผม อีก48กิโลถึงบ้านผมครับผม แรมเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือหน้าจอมองไม่เห็นนะครับ มันสะท้อนทุกสิ่งอย่างครับผมมองยากมากครับ ไม่รู้คัน X 300เป็นเหมือนกันไหมแต่ G350 เนี่ยเป็นครับ มองไม่ค่อยเห็น เห็นแค่เลขไมล์เลขวัดรอบครับแต่ระดับน้ำมันหรืออะไรพวกนี้ไม่เห็นเลยครับผม ผมชอบการขี่มอไซค์ยังเลยครับ <laughs> โคตรชอบเลยครับ ไม่ขี่ไม่ได้อะไม่มีก็ไม่ได้ด้วยเหมือนกัน คงขาดใจตายครับ โอเคมาถึงตรงนี้แล้วครับสะพานวนเดี๋ยวเราจะลงไปวิ่งเส้น345ครับผม ไอ้เหล็กๆตรงนี้เสียวมากเลยนะ ถ้าฝนตกนะเราแบบมันแพทเลยนะครับผมเคยมาแล้วครับผม ต้องระวังกันดีๆเลยครับ สบายดีเนาะ ขี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็มาถึงนี่แล้ว ชอบจัง คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผม <laughs> ไม่มีอะไรเลยดูไปแบบเปิดทิ้งไว้แล้วก็กินข้าวไปครับผมอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ ผมก็พูดของผมไปเรื่อยเลยครับผม แต่ก็เกริ่นไว้ให้ฟังครับว่า มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงใน รถของผมนะครับผม แล้วก็อ๋ออีกอันหนึ่งครับก็ผมว่าผมจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับผม ก็เอาชื่อแบบชื่อง่ายๆเลยครับ Big is on the bike ครับผมชื่อนี้เลยครับ Big อยู่บนรถครับผม Big อยู่บนมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้เลยครับ Big is on the bike ครับผม ถ้าใครเห็นชื่อนี้ที่ไม่ใช่ชื่อผมก็ อย่าตกใจนะครับ ก็ช่องของผมเองครับผม แต่อย่างน้อยก็ยังมีชื่อผมอยู่ว่า Big นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนชื่อดูไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนได้เลยไหมหรือยังไงนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเอาให้คลิปนี้ออนก่อนแล้วกันนะครับให้ทุกคน <coughs> ได้รู้ก่อนว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับแล้วค่อยเปลี่ยน โอเค น่าจะประมาณนั้นผมว่าคลิปนี้ยืดยาวแล้วก็ไม่มีอะไรครับ นี่อยู่ถนน345เดี๋ยวก็กลับบ้านไปกินอะไรแถวบ้านนะครับอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หรือข้าวมันไก่หรือเย็นตาโฟหรือใดๆ อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวค่อย ดูเอาครับ ก็ โอเคปิดคลิปดีกว่านะครับผมก็ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขับขี่รถของตัวเองนะครับขับขี่ปลอดภัยกันในทุกเส้นทางฝนตกถนนลื่นก็ใช้ความระมัดระวังอย่าประมาทนะครับผม เดินทางปลอดภัยทุกคนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ